ก็เค็มนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโซดานะคะจะพาทุกคนมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนง่ายๆกับ สิ่งของนะคะถือว่าเป็นการรีวิวไปด้วยเลยละกัน <laughs> เนียนเนอะนะคะอันนี้ก็เป็นน้ำแร่นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะหลายๆคนอาจจะยังเคยใช้หรือยังไม่เคยใช้น้ำแร่นะคะอันนี้ก็เป็นของแบรนด์ Vichy นะคะจากฝรั่งเศสนะคะน้ำแร่นะคะภาษาจีนพูดว่า矿物水矿物水แปลว่าน้ำแร่นั่นเองนะคะน้ำแร่ตัวนี้นะคะมีแร่ธาตุ15 ชนิดนะคะ หลายๆคนถามว่าเฮ้ยน้ำแร่เค็มหรือเปล่านะคะน้ำแร่เค็มหรือเปล่าเดี๋ยวลองให้ดูนะคะ ก็เค็มนะคะเพราะว่า มันมาจากแร่ธาตุนะคะแร่ธาตุที่15 ชนิดมันจะมีพวกโซเดียมพวกอะไรอะ แมงกานีสคือแบบแร่ธาตุอะไหลมาจากภูเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ประโยชน์ของน้ำแร่นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวนะคะภาษาจีนก็พูดว่าซูหวนจีฟู ซูหวนจีฟูแปลว่าปลอบประโลมผิวหรือทำให้ผิวรู้สึกแบบ อ่อนโยนนุ่มสบายแบบ มันดีอ่ะมันเย็นนะคะหรือใครนะคะที่แต่งหน้าบ่อยๆนะคะแล้วต้องการเติมความชุ่มชื้นระหว่างวันก็แนะนำให้ใช้น้ำแร่ไม่จำเป็นจะเป็นน้ำแร่ของ Vichy ก็ได้คือมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากที่ออกมาตอนนี้นะคะแล้วก็น้ำแร่เนี่ยยังช่วยให้ลดการอักเสบของผิวด้วยนะคะใครที่ไปตากแดดมาผิวไหม้ไปทะเลนะคะแล้วแสบร้อนนะคะก็ใช้น้ำแร่นะคะฉีดช่วยปลอบประโลมผิวกันนะคะเดี๋ยวโซจะฉีดให้ดูอีกรอบนะคะวันนี้แบบ ทาแป้งแบบกันน้ำมานะคะเดี๋ยวไว้มารีวิวนะคะว่า แป้งยี่ห้ออะไรนะคะกันน้ำแล้วแบบไม่อุดตันด้วยนะคะ โอ้มันแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องชุ่มชื้นขนาดนี้นะคะเวลาที่เพื่อนๆฉีดอันนี้โซเทสให้ดูว่าเวลาเราฉีดน้ำแร่มันก็จะประมาณนี้แล้วก็ใช้ได้ทั้งตลอดวันนะคะใช้ได้ตลอดวันและทริคเล็กๆนะคะจาก การฉีดน้ำแร่นะคะก็คือเวลาที่เราฉีดนะคะเราก็ทิ้งไว้30วิ30วินะคะไม่ใช่30นาทีนะคะแล้วก็เอากระดาษทิชชู่นะคะสะอาดๆนะคะมาค่อยๆซับซับซับนะคะเคล็ดลับนี้โซก็ได้มาจากของ Vichy นี่แหละค่ะนะคะเขาบอกว่า การที่เราฉีดน้ำแร่ออกไปแล้วเราไม่ซับน้ำที่มันอยู่บนใบหน้าออกเนี่ยน้ำนะคะมันจะระเหยไปกับอากาศข้างนอกมันก็จะดูดความชุ่มชื้นในผิวของเราออกไปด้วย เฮ้ย จริงๆนะคะดังนั้นนะคะเวลาฉีดน้ำแร่เสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนซับความ ออกไปด้วยนะคะหลัง30นะคะซับความอะไรพูดอะไร ซับน้ำนะคะที่มันเหลืออยู่นะคะหลังจากที่ผ่านไปแล้ว30วินาทีออกไปด้วยนะคะแล้วผิวเราเนี่ยก็จะดูดน้ำความชุ่มชื้นแล้วก็มันก็จะอยู่ในผิวประมาณนี้นะคะเขาว่างั้นนะคะโอเคใครก็ไปหาซื้อกันได้นะคะที่บูธวสันต์หรือว่าตามห้างชั้นนำทั่วไปนะคะแล้วก็เว็บไซต์ของเขาก็มีนะคะหรือใครมีน้ำแร่อะไรก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะคะยกเว้นน้ำแร่ที่กินอันนั้นก็คือน้ำแร่กินก็ควรดื่มน้ำเยอะๆต่อวันแต่โซเป็นคนที่ดื่มน้ำน้อยมากนะคะโอเควันนี้ก็ได้ไป2คำศัพท์นะคะก็คือคำว่าควางอู้สุยแปลว่าน้ำแร่นะคะกับซูหวนผีฟูแปลว่าปลอบประโลมผิวนั่นเองนะคะ EP หน้าจะเป็นเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าแล้วก็มาผสมคำศัพท์อะไรนั้นรอติดตามกันนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้โซด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายใจเจียน